หน้ากากอนามัยก็สำคัญ ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ขอไปเติมพลังด้วยหมูกระทะก่อนกันแล้วกัน สวัสดีค่ะ ไม่เหนื่อยจ้ะแม่ไม่เหนื่อย
ส่วนช่วงนี้ไปต่อกันที่สเก็ตข่าวพบกับคุณสุคนเพชรครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเพชรหอมในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกเป็นเรื่องของภารกิจค่ะ งานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ไม่ให้เสียนะคะ ไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ
น้ำก่อนนะ
ไปกันที่กิจกรรมภูมิใจสวมใส่ผ้าไทยทุกวันค่ะ
กะปิอย่างนี้
คุณสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านลงพื้นที่ไปพร้อมกับดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ
ก็ยังไม่ได้มาคนเดียว
ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์แม่บ้านของท่านนั่นแหละค่ะ เริ่มงานก็หวานเลยค่ะ
ขออนุญาตให้รู้จักคนที่สวยที่สุดคนที่สวยที่สุด เมียที่เคารพรักเมียที่เคารพรัก
น่ารักเมียที่น่ารักเคารพเมียได้ดีทุกคนค่ะ ในงานมีเดินแบบผ้าไทยด้วย ถามว่านายแบบเป็นใครนายแบบก็ชาวบ้านที่อยู่ในงานเนี่ยค่ะ ถอดตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ แต่พอเปลี่ยนใส่แล้ว ดูดีจริงๆค่ะ
ตบมือให้พี่เขาหน่อย นิยมไทย
ส่งท้ายด้วยการที่พ่อบ้านยังเอาใจแม่บ้านด้วยเสียงแคนค่ะแหมลีลาการเป่าแคนของท่านไม่ธรรมดานะคะ คือเฉพาะลีลานะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้เป่าจริงค่ะ
ทำท่าทำท่า
งานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ไม่ให้เสียคนรักเมียดีดีค่ะส่วนสเก็ตข่าวต่อมาเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายทุเรียนที่ต้องเร็วเร็วเร็วกว่านี้อีกค่ะ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษกันค่ะ พิธีเปิดเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟปีนี้นอกจากคุณภาพนะคะ ยังเพิ่มช่องทางการจำหน่ายด้วย เน้นไปที่ความรวดเร็วค่ะ พิธีเปิดอยากให้เร็วจัดให้แว้น